สวัสดีครับ วันนี้ช่างศักดิ์จะพามาชมการซ่อมแอร์ Honda CRV Gen ห้า ปี สองพันสิบเก้า ครับ ตอนนี้ถอดตู้แอร์เราจะยกคอนโซลขึ้นนิดนึงครับ เพราะติดเหล็กชุดนี้ครับ ไม่สามารถดึงตู้แอร์ออกมาได้ เราจะถอดคอนโซลและยกขึ้นเพื่อดึงตู้แอร์ออกมาครับ ต่อน็อตด้านล่าง แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวา ด้านบนแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ครับ ยกขึ้นนิดเดียวครับ แล้วก็ค่อยๆดึงตัวตู้แอร์ออกมาครับ ค่อยๆดึงออกมาครับ โยกซ้ายโยกขวาแล้วก็ยกนิดหน่อย หลุดออกมาแล้วครับ ก็เรียบร้อยครับ การ การถอดก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จเรียบร้อยมาเทสดูความเย็นดูกำลังอัดคอมครับ คอมแอร์ยังใช้งานได้ดีอยู่ครับท่อแอร์เป็นหยดน้ำแบบนี้ภายในเย็นแน่นอนครับ
อันนี้ดีเซลใช่ไหม
คันนี้ ซี อาร์ วี Gen ห้า
ดีเซลเทอร์โบ
ปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบครับ อันนี้มาด้วยอาการตู้แอร์รั่วครับ เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง หลังการประกอบก็เรียบร้อยครับ ความเย็นที่ทำได้ก็อยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง องศา ลดลงต่อเนื่องครับ